สวัสดีครับท่านผู้ชม ได้ข่าวมาว่าในวันที่ 27 เดือน 9 ที่สนามคลอง 5 มันมีเชงเขาเรียกว่าเชงอินฟลูเอนเซอร์ผู้ติดตามระดับหลักล้าน 2 คนน่าจะเป็นชื่อ บ่าวบอล 1 คน
ฮะ 694
ป๋าบอลกับบ่าวอาร์ม กลัว2 คนมารวมกันเลย ป๋าบอลแล้วก็บ่าวอาร์มนะและกติกาเขาง่ายๆ เวฟตลอ67ชัก7ไม่ใช่67ชัก0นะ67ชัก7โดย ชุดแต่งภายในเครื่อง ต้องเป็นของ ATAKA เดี๋ยวเราเป็นตัวแทน ATAKA ไปถามความพร้อมนะครับว่า2เจ้านี้2ทีมนี้ความพร้อมที่จะเจอกันจะเป็นยังไงไป บ่าวบอลบ่าวบอล <laughs> สวัสดีครับป๋าบอลครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ยทีหลังเนี่ยเวลาจะสัมภาษณ์ใครอะหาคนที่มัน
สวัสดีครับพี่ชาย
ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยได้ไหม
โอ้ยพี่ชายรอผมเยอะ
พูดดีพูดดีเอาไปหมดเลย
อืม อุ้ยจริงเหรอพี่ชายขอบคุณครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยป๋าบอลใช่ไหมป๋าบอลอันนี้ป๋าบอลนะ
ได้พี่ชาย ป่าบอลครับป่าบอลครับ
มึงจะขาวไปไหนเนี่ยมึงกินอะไรมาวะเนี่ย ได้ข่าวว่าจะเชงรถกัน
ใช่ครับเชงกับเบาอาร์มครับพี่
บ่าวอาร์ม
เบาอาร์ม
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยู่ๆจะไปเชงกันอ่ะไม่ถูกกันเหรอ
คือเขาท้าผมไง
เฮ้ย
ทีแรกเรื่องเสื้อก่อนแล้วมาท้าเรื่องรถเรื่องรถผมยอมไม่ได้พี่
อ๋อตอนแรกเรื่องเสื้อก่อน
ใช่เสื้อพอยอมได้พอเรื่องรถนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะเราก็เป็นหนึ่งในตองโอเหมือนกัน
เราใช่เราก็สายนี้เหมือนกัน
เราอยู่แถวไหนบอกได้ไหม
ผมอยู่แถวรังสิตครับ
รังสิต
รังสิตมีของดีอยู่แล้ว
อ๋อแล้วฝั่งโน้นเขาอยู่แถวไหน
โคราชที่นี่เลยพี่
โอ้นี่เรามาเหยียบจมูกเขาเลยนะ
ใช่ครับไม่ใช่เด็กถิ่นอยากเช็คอินซะหน่อย อุ้ย
ก็มาดิครับก็ต้องได้ก็ต้องจัด
อุ้ย
แกไม่รอดแน่ และกติกา
ครับ
ทางATAKAเป็นผู้สนับสนุน
อุ้ยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
ชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยด้านหลังโอ้โหฝาสูบ
โอ้
กล่องไฟมีอะไรอีก
ได้หมดนี้เลยเหรอพี่
หมดเลย
อุ้ย
ก็ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
โอ้ไฟกระพริบจริง
นะก็อยากจะให้การแข่งขันครั้งนี้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ออกมาให้ได้ให้คนดูได้รับชมแล้วแบบเฮ้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงว่ะเฮ้ยมันใช่ว่ะ
ได้ครับ ได้พี่
ถามจริง กติกาอื่นได้ไหมหรือว่าตกลงกันกติกานี้
ก็มัน67ชัก7อะพี่แต่ทุกอย่างได้หมด
ได้หมดเราคิดแล้วว่าเขา มีความน่ากลัวอะไรตรงไหนบ้าง
สำหรับอาผมว่าเฉยๆนะพี่
เฉยๆเมื่อกี้
เฉย
จะงงจะเง้อมาหน้าตาก็สู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
ๆไม่ได้อยู่แล้วพี่แบบเหลือหลา
แล้ว รังสิตกรุงเทพมัน
มันคนละไอ้นี้กันอยู่แล้ว
นะ โอ้
โอ้โห
โหวัยรุ่นสยาม
เฮ้ยแต่เหมือนเขาจะแอบฟังเราอยู่นะ
ไม่มีปัญหาหรอกนะมันทรงแบบกินเกียนไม่รู้คนโคราชหรือคนเขมรก็ไม่รู้
อืม อ๋ออาจจะไม่ได้ยินเราด้วยเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเค
เราคิดว่า เปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะเขาได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้สัก95พอชนะนะอีก5%อาจจะแบบ การขับขี่อะไรพวกเนี้ย
ลื่นสนามไม่เป็นใจ
ใช่แผลอะไรเงี้ย
แถ ก็ 95% นี่ถือว่ากลางๆนะ
ใช่ครับ
เพราะอย่างพวกเราเนี่ยแบบกรุงเทพรังสิตเนี่ยมัน มันกินขาดเรื่องเวฟอยู่แล้ว
ใช่เรื่องเวฟเขาโน่นหนึ่ง
ระยะทางกี่ร้อยเมตร
ที่ผมคิดไว้น่าจะ800พี่
ฮะ
800หรือ400ดีพี่ว่าผมจะปรึกษาพี่อยู่เลย
สนามไหน
ของ5ครับ
คลองห้าคลองห้าวิ่งได้2ระยะคือ400กับ600 800วิ่งไม่ได้800ทางเด็กไม่พอ
อ๋องั้นก็400มาพี่
400โอ้400ทางของเราเลยโคราชไม่มีสนาม400ให้ซ้อม
โอ้นี่เท่าไหร่พี่สนามจอหอ
201
อ๋อ201
เพราะฉะนั้น400น่าจะเสร็จแล้ว
น่าจะ402ป่ะพี่ที่นู่น
ไม่ถึงน่าจะเสร็จเรา
400 โอ้
ไอ้บ่าวองค์บ่าวอาไม่น่าจะสู้เราได้
ได้ผมว่าน่าโดนตั้งแต่200 เมตรแรกอะ
60 ฟุตไปเลย
โอ้โห4เสาไฟ
ประมาณนั้นนะ
ได้ครับ
มีอะไรฝากถึงบ่าวอาร์มไหม
ก็ ของดีรู้อยู่รังสิตไม่พูดเยอะบออาร์มเดี๋ยวเจอกันที่สนาม อย่างเงี้ยอยากเจออะมาหน่อยมาหน่อย27 เดือน 9นะมานะครับบออาร์มรออยู่
นี่ ฝากสารไปถึงบ่าวอาร์มด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับโอ้โหจัดเต็มครับผม
เราถามป๋าบอลไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปถามบ่าวอาร์มมั่งนะว่าความรู้สึกเจ้าถิ่นที่มาเยือนโคราชเขามาโคราชแล้วมาเขามาขิงขนาดนี้บ่าวอาร์มจะว่าไงไป เอาละครับเมื่อกี้เราถามป๋าบอลไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปถาม เด็กโคราชบ่าวอาร์มนะว่ามันจะมีทีเด็ดมันจะมีอะไรที่จะไปสู้หนุ่มรังสิต สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวอาร์ม
ใช่ครับ
เฮ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย
ธรรมดาผมหล่ออยู่แล้วครับหล่อ
เฮ้ยจริงๆพี่หล่อกว่าไอ้บอลอะไร
โอ้พี่อย่าไปคุยกับไอ้หัวมะม่วงเลยเหม็น
คนโคราชหน้าตาดีทุกคน
ใช่ครับ
อยู่โคราชป่ะ
โคราชครับ
เหมือนกันอยู่โคราชเหมือนกันหน้าตาดีทุกคน ดูไว้ไอ้นั่นมันได้ขาว ใช่
หล่อน้อยกว่าผมมาในโคราชอ่ะ
จริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้ชอบขาวตี๋แล้วก็ชอบคม
ชอบแบบ หล่อๆแบบเนี้ยแบบคมๆดำๆแบบ
ๆดัดฟันไอ้นั่นมันได้แค่ขาว
ใช่ได้แค่ขาวคุยล่าสุดล้อผมเหม็นคาบู
เอารถเราทำขบูเหรอ
ผมเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนทำหาช่างทำไม่ได้ผมก็เลยขึ้นหัวฉีดเลยจบๆใช่
เปลี่ยนแล้ว มันอยู่ไม่ได้เพราะนั้นมันเป็นศึกของศักดิ์ศรี
เดี๋ยวแบบว่าแบบกินกันกับเฮ้ยหัวฉีดแรงกว่าคาบูแรงกว่าผมก็หาช่างคาบูแรงๆมันก็หามันกลัวไม่จบไง ก็เลยเลือกหัวฉีด
เพราะฉะนั้น ให้มันตรงกติกากันไปเลย
ใช่ใช่ตรงกติกาจบๆไปเลยอ่ะ
แล้วต้องบอกว่าATAKAมีให้หมดเลยด้านหลังไม่ว่าเป็นฝาไม่ว่าเป็นกล่องไฟเพราะว่าขึ้นเป็นหัวฉีด
อุ้ย โอ้
จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยเอาไปเลยเพราะว่ากติกาที่วางกันไว้ต้องเป็นอุปกรณ์ของATAKA
สวยจัดเลย ได้ครับ ได้ครับ
ใช่ไหม แล้ว เวลาทำรถเนี่ย เน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้เขาบอกแล้วนะว่าน่าจะเป็นในระยะทาง402 เมตรเรากังวลไหม
ผมไหวหมดทุกเวทอะป๋าบอลอะผมได้หมดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพี่ลืมถามใครขี่
ครับ ผมขับเอง
เอาแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ผมไม่รู้แต่ผมขับเองรถผมผมขับเอง ให้มันรู้กันไปเลยครับว่า ขับเองกับคนอื่นขับอ่ะมันต่างกัน ไม่อยากจะโม้ไง
โคราชมันของจริงอยู่แล้วอะไรนะ
เขาแอบฟังผมอยู่หรือเปล่าพี่
มันจะ
อ๋อไม่มีใช่ไหม
โถ ไม่มีปัญหาแล้วเปอร์เซ็นต์ ความมั่นใจในการแข่งอันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์
ผมเต็มร้อยอ่ะ
อะ
ผมเต็มร้อยอ่ะผมได้หมดอ่ะ
ไม่หมูอยู่แล้วโคราช
ผมได้หมดอ่ะไม่ว่าจะรถหรือคนผมได้หมด
นะ โคราชไม่หมูถึงจะหมูก็เคี้ยวตันอะเคี้ยวยากหน่อยเฮ้ยรังสิตยังไง
ผมพร้อมผมพร้อม
ไม่ แล้วทำไมไม่ออกกติกาขับเองกันไปเลย
ฝั่งนู้นไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ย
ขับเป็นหรือเปล่าฝั่งนั้นน่ะ
ขับเป็นหรือเปล่าขับเป็นหรือเปล่า
ขับเป็นหรือเปล่าผมขับเป็นนะครับอาจจะแบบ
เฮ้ยไม่ใช่เอาแบบหน้าตาดีมาแล้วมา
ซ้อมออกตัวนิดหน่อย
เฮ้ยถ้ามันแน่ขี่เองกันไปเลยฮะ
ใช่ครับคือแบบขับเองไปเลยจบๆรถใครรถมันอ่ะเอากติกาขับเองปะล่ะผมไหวหมดนะ
จริงๆอ่ะเขาไม่เกลียดสองคนแล้วนะเขาเกลียดกูแล้วล่ะตอนนี้แหละ <laughs> เอาเป็นว่าจะแข่งกันในวันที่27 เดือน
27 เดือน 9ครับผมที่สนามคลอง 5ครับ
9ที่ สนามคลอง 5ทางบ่าวอาร์มบอกแล้วว่าขี่เองแต่ฝั่งนู้นไม่รู้และกติกามีชั่งน้ำหนักไหม
ก็เอากติกาสากลก็ได้ผมกลัวมีดราม่าตามหลังแบบเอ้ยคนนู้นคนนี้ทำโกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวไง
ถูกเฮ้ยกติกาเฮ้ยให้มันตรงๆกันไปเลยจะขี่เองก็ขี่
มันไม่จบไม่สิ้นสักที ให้มันตรงๆไปเลยจบๆแค่นั้นแหละ
ผมไม่เสียทรงหรอกนะ
ใช่ใช่ผมกลัวมันเสียทรงมันโซเชียลมันแรงครับ
ถ้าเสียทรงก็ตัด skinhead ไปเลย
เมื่อกี้เน็ตไปเลยหัวมะม่วงไม่ต้องเอาไว้
คนมันจะหล่อทรงไหนมันก็หล่อ
ใช่ครับ
เป็นไงได้ปะ
ได้เลยพี่ได้เลย
โคราชทั้งใจอยู่แล้ว
ไหนพูดภาษาโคราชให้ฟังหน่อยได้ไหมพูดภาษาโคราชให้ฟังหน่อย
อะไรนะ เงากูแบบนี้เลยเหรอ
<laughs>
ก็ฝากไปด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยเมื่อกี้ก็ที่พูดไปก็ถือว่าเป็นสีสัน
ครับ สีสันนะครับขำๆ
ในการทำคลิปนะครับก็อย่าเม้นด่า
ผมว่าสักพักหนึ่งเด็กมาแบบเฮ้ยแล้วป่าบอลโนหนึ่งเขาชอบอวยป่าบอลเขาแบบด้อยค่าผมเดี๋ยวคุณก็รู้ในสนามมากแค่นั้นแหละ
werewolf รอวันหอนเข้าใจว่า werewolf รอวันหอน
ฝากไว้
แล้วเจอกันนะครับวันที่27 เดือน 9 ที่สนามคลอง 5 FC ใครก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เดือน 9 ครับผม เต็มระบบครับ
เต็มระบบ
ปิดสนามเลยนี่ปิดสนามเลย
เพราะว่าจากโคราชไปเนี่ยไปคลอง5รังสิตคืออะไร
รังสิตคืออะไร
ทางผ่าน
ทางผ่านใช่เลยแบบขับไปถึงปอบจุดกลับบ้านหวานเจี๊ยบ
ผ่านตลอด
ใช่ครับ
ซ้ายผ่านตลอดแล้วเจอกันครับ
เจอกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยครับ